สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เลิฟนะจ๊ะ เลิฟนะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะ เล็กมีตัวนี้นะคะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวนะคะ บอดี้นะคะ ยี่ห้อเพียวนะคะ สาวๆนะคะ นิยมเอาไปทาจุกแร้นะคะ หรือจุดต่างๆนะคะ อย่างเช่นจุกแร้นะคะ ขาหนีบนะคะ แล้วก็ข้อศอกนะคะ หัวเข่านะคะ ทาได้บริเวณทั่วร่างเลยนะคะ ที่สาวๆไม่มั่นใจนะคะ แล้วคิดว่านะคะ มันด้าน มันด่าง มันดำนะคะ จัดตัวนี้ไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วเขานะคะใช้นวัตกรรมนะคะ ที่ค้นคว้านะคะถึง 2 ปีนะคะ ใช้ลูกพลับญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสารที่ออร์แกนิกมากเลยนะคะ เหมาะมากนะคะสำหรับนะคะ คนที่แพ้ผิวเรานะคะ มีภูมิต้านทานดีขึ้นนะคะ แพ้ยากขึ้นนะคะ แล้วทาตัวนี้ก็ไม่แพ้ด้วยนะคะ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ ก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้อ่อนโยนมากนะคะ อ่อนโยนแบบออร์แกนิกจริงๆนะคะ อันนี้นะคะล็อตแรกนะคะ เขามีโปรโมชั่นนะคะ โดยการแถมตัวนี้เลย แถมตัวนี้เลยนะคะ แถมสบู่นะคะ ระเบิดขี้ไคลเปรี้ยงป้างนะคะ แล้วก็ระงับกลิ่นได้ชะงักเลยนะคะ กลิ่นมาแบบไหนนะคะ แม่จัดไปเลยนะคะ มาคู่กันนะคะ ตัวนี้นะคะ เมื่อตอนแพ็กเกจก่อนหน้านี้นะคะ เป็นสีฟ้านะคะ แล้วตัวน้องใหม่นะคะ คือสีชมพูนะคะ เพื่อนๆค่ะ คือรุ่นเดียวกันนะคะ แต่เพิ่มสารสกัดนะคะ ตัวลูกพลับญี่ปุ่นค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณ